สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เอกมิวสิคคอมก็จะพาท่านผู้ชมมาร่วมกิจกรรม โครงการชุมชนสัมพันธ์ ร่วมป้องกันโรคระบบหัวใจและหลอดเลือดนะครับ วันนี้ก็จะมีคุณหมอและน้องๆนักศึกษาพยาบาลศาสตร์ชั้นปีที่สี่จากมหาวิทยาลัยคริสเตียนนะครับ และก็จะมีพี่น้องในชุมชนศรีเสถียรรุ่นหกและศรีเสถียรรุ่นเก้านะครับพร้อมอสมเทศบาลเมืองไร่ขิงมาร่วมทำประชาคมร่วมกันนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ถ้ารุนแรงรุนแรงเล็กน้อยค่ะ ยังใช้ชีวิตประจำวันปกติได้รบกวนความดันให้หนึ่งคะแนนนะคะหนึ่งคะแนน
สวัสดีครับสวัสดีครับ เออ ครับ
รุนแรงปานกลางค่ะ ต้องได้รับการรักษานะคะให้สองคะแนน
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ
รุนแรงมากมีความพิการนะคะ ให้สามคะแนนค่ะ แล้วก็รุนแรงมากที่สุดนะคะทำให้เสียชีวิตค่ะ
อ๋อ
ให้สี่คะแนนนะคะ เดี๋ยวทุกคนระบายลงก่อนนะคะ อ่า ข้อนี้หนึ่ง
ก่อนจะทำพิธีเปิดนะครับ เราก็จะประชุมประชาคมกับพี่น้องในชุมชนก่อนนะครับ เพื่อสรุปหัวข้อโรคที่เราจะทำหัวข้อโรคไหนก่อนนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ค่ะ ความรุนแรงของโรคความดันโลหิตสูงนะคะ ต่อมานะคะคือระดับความยากง่ายค่ะ ความยากง่ายของเกณฑ์คะแนนค่ะ ค่ะ ความยากง่าย
สวัสดีครับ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 
แล้วพบว่าเป็นอัมพฤกษ์พอดีเด็กไปเยี่ยมบ้านยังไม่มีใครเป็นโรคความดันที่เสียชีวิตและเป็นอัมพฤกษ์เขาก็เลยถือว่ายังไม่เป็นอัมพฤกษ์ถ้าเป็นถึงจะให้คะแนน สาม ค่ะแต่เผอิญที่ลงไปในชุมชนนะคะพบว่า ผู้ป่วยต้องกินยาก็จะให้สองพอดีว่าน้องเขาเขียนเลขหนึ่งต้องเป็นเลขสองเพราะว่าต้องรับยาถ้าเป็นความดันไม่กินยาถึงจะให้เลขหนึ่งโอเคไหมคะแต่ไหมคะตรงนี้ ค่ะตามหลักวิชาการเข้าใจนะคะคือประชาชนเขาสนใจนะคะหนูเขียนเลขผิดต้องเป็นเลขสองค่ะคนเขียนค่ะ ค่ะโอเคไหมคะ
เมื่อกี้บอกว่า ให้โหวตครับ ที่ชุมชนเนี่ยโหวตมาว่ามัน
อ๋อ เด็กเด็กว่าไม่ใช่หนึ่งนะคะรุนแรงอันดับสองค่ะหนูเข้าใจไหมคะช่องสองจะไม่มียกมือนะคะเราใส่คะแนนเลยโอเคไหมคะพอเข้าใจไหมคะ อ่าช่องสามช่องสี่เราถึงจะยกโหวตเพื่อความรวดเร็วนะคะเดี๋ยวเราจะไม่ให้นักศึกษาพูดเรื่องอาการของโรคแล้วเดี๋ยวเราจะพูดอาการของโรคอีกรอบนึงไม่งั้นตรงนี้เราไปไม่รอดนะคะโอเคเดี๋ยวไปไม่ถึง
ความยากง่ายนะคะก็คือความยากง่ายในการแก้ปัญหาของเราว่าเราจะแก้ไขปัญหานั้นหรือไม่นะคะหนึ่งคือยากมากค่ะ สองคือยากนะคะ สามคือง่ายค่ะถ้าใครคิดว่าง่ายมากให้สี่นะคะ
ยกนะ
ค่ะ
อธิบายด้วย ยากง่ายคิดจากอะไร
เอ่อไม่ว่าจะเป็นพวกงบประมาณนะคะแล้วก็เอ่อ อะไรนะ
ไม่เดี๋ยวครูพูดให้ พอดีนักเรียนมีเวลาแค่หนึ่งคืนความยากง่ายตามหลักวิชาการไม่ได้ดูจากที่เรามองว่ามันง่ายหรือยากแต่วัดจากหนึ่งมีเงินไหมคะในการทำโครงการทั้งหมดนะคะสมมุติว่ามันมีต้องใช้เงินเยอะโครงการนี้เรายังไม่จำเป็นเพราะชุมชนเราเงินไม่พอยกตัวอย่างนะคะอันที่สองใน ในเวลาเดียวเดียวเนี่ยแค่วันเนี้ยเราจะทำโครงการเนี่ยมันทำได้ไหมในระยะเวลาอันสั้นเปลืองงบประมาณไหมไม่เปลืองใช้เวลานานไหมไม่นาน เดือดร้อนกับทางด้านกฎหมายไหมถ้าเป็นโรคเกี่ยวกับเพศสัมพันธ์ วัยรุ่นตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรอันเนี้ย มันสองถึงกฎหมายผู้ปกครองอาจจะร้องเรียนเราได้ เราจะรู้สึกว่าเรื่องนั้นมันยากที่เราจะทำได้แต่
ค่ะงั้นเรายกกันเลยนะคะทุกคนเอาป้ายลงก่อนนะคะ ใครคิดว่ายากมากคะชูเลขหนึ่งขึ้นมาค่ะ หนึ่งสองสามไม่มีนะคะ ใครคิดว่ายากชูเลขสองขึ้นมาค่ะ ทีมทีมงานคะเตรียมนับด้วยนะคะหนึ่งสองสามหยุดค่ะ สามคนนะคะ ค่ะต่อมาใครคิดว่าง่ายชูเลขสามขึ้นมาเลยค่ะ ชูค้างไว้นะคะ อย่าเพิ่งเอาลงนะคะ หนึ่งสองสามหมดเวลายกค่ะทีมงานนับค่ะ ชูไว้ก่อนนะคะอย่าเพิ่งเอาลงนะคะ ค่ะเสียงส่วนมากเป็นเลขสามนะคะ ค่ะต่อไปนะคะ
แล้วถ้าทำวันนี้เลยพร้อมไหมคะ
ถ้า ถ้าทำวันนี้เลยพร้อมไหมคะ
พร้อมอ่ะพร้อมไปคะแนน
พร้อมไหมคะ อีกครั้งนึงค่ะพร้อมไหมคะ โอเคค่ะ ค่ะต่อไปนะคะความสนใจค่ะความสนใจของปัญหานะคะ
ถ้าพร้อม
อ่าถ้าพร้อมนะคะสนใจที่จะแก้ไขปัญหาเลยใช่ไหมคะสนใจใช่ไหมคะอ่าดูเกณฑ์ก่อนนะคะหนึ่งสนใจน้อยค่ะ สองสนใจปาน สนใจน้อย
ใคร หนูใครอย่างเงี้ยเพื่อความรวดเร็วเวลาเราน้อยนะ ใครคิดว่าสนใจน้อยให้ยกมือหนึ่งใครคิดสนใจปานกลางสองให้ยกพร้อมกันเลยแล้วแต่ใครต้องการเลขไหนให้ยกเลยแล้วนับเลขนั้นโอเค
โอเคค่ะทุกคนได้ยินใช่ไหมคะค่ะ ค่ะ
พร้อมกันเลย
หนึ่งสองสาม
อ่าแล้วนับเลย
ยกเลยค่ะยกค้างไว้นะคะ ยกสูงๆนะคะ ค้างไว้ก่อนนะคะ
ไม่ก็ยกเลย
อ่าเลขสามเยอะกว่านะคะ
ไม่ใช่ค่ะ คือให้เขามองว่าเราคำนวณมาแล้ว สิบเจ็ดจุดแปดห้า ตามหลักวิชาการมันคือหนึ่ง หนึ่งคะแนน เห็นไหมลูกทุกท่านคิดว่าเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ตรงกับตรงนี้เห็นด้วยไหมคะ เห็นด้วย เออเห็นด้วยก็ผ่านเลยมันได้หนึ่งแล้วคือเป็นการยืนยันว่าคนไข้ไม่งงไง
ค่ะ ต่อมานะคะแล้วเราจะชูขึ้นพร้อมกันนะคะ ใจเย็นๆนะคะใจเย็นๆค่ะเราจะยกพร้อมกันนะคะหนึ่งสองสามยกค่ะ เลขไหนคะเลขไหนคะ ทุกคนพร้อมใจให้สามคะแนนนะคะ ส่วนต่อมานะคะเป็นความสนใจของปัญหา ถ้าเราสนใจนะคะสนใจปัญหานี้น้อยมากให้หนึ่งคะแนนค่ะ และสนใจแก้ไขปานกลางนะคะให้สองคะแนนส่วนสนใจแก้ไขปัญหานี้มากให้สามคะแนนนะคะ และสนใจมากที่สุดให้สี่คะแนนนะคะเตรียมยกเลขในใจไว้เลยนะคะ เตรียมนะคะเตรียมเราจะยกพร้อมกันนะคะหนึ่งสองสามยกค่ะ เลขไหนคะเลขไหนคะ เห็นพร้อมต้องใจเป็นเลขสามนะคะ ใจเย็นๆใจเย็นๆแน่ และนับสามยกค่ะ เห็นพร้อมต้องใจเลขสองนะคะ
เลขสองคืออะไร
ความยากง่ายนะคะ เลขอะไรคะ ความยากง่ายเป็นเลขสามนะคะ ต่อมานะคะความสนใจของปัญหานะคะ สนใจที่จะแก้ปัญหานี้มากแค่ไหนนะคะมาถึงโรคหัวใจแล้วนะคะจากที่เราลงพื้นที่สำรวจนะคะเราพบนะคะคนเป็นโรคหัวใจ สี่จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ขนาดของปัญหานะคะเราให้เป็นหนึ่งคะแนนเห็นด้วยไหมคะ เห็นด้วยนะคะ ต่อมานะคะ ยกสูงๆนะคะยกสูงๆบริหารแขนค่ะ
ระวังป้ายกลับด้านนะคะ
ความยากง่ายเลขสามนะคะ ต่อมาเป็นความสนใจนะคะ สนใจก็ ตารางเดิมเลยค่ะเตรียมเลขไว้ในใจนะคะ อ่ามีคนยกแล้วมีคนไกด์แล้ว เอานะคะยกค่ะ เลขสามนะคะ
โรคสุดท้ายแล้วนะคะ ต่อไปเป็นโรคหอบหืดนะคะ
จะให้หนึ่งคะแนนไหมคะ
อ๋อ ค่ะ เห็นด้วย เห็นด้วยนะคะ ค่ะ ต่อไปค่ะ เป็นความรุนแรงนะคะ ความรุนแรง ยกพร้อมกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม
ยกทันไหมคะ ยกทันไหมคะ หลายท่านยังไม่ยกสามารถยกได้นะคะ
ยกไว้สูงๆนะคะ
หายใจไม่ออกเลยเหรอป้าน้อยหายใจไม่ออกเลย คนอื่นคนอื่น
ลูกโป่งโอ่งขันกะลาแก้ว โอเคค่ะ เดี๋ยวไวขึ้นนะคะ สามสี่ แก้วกะลาขันโอ่งเป่าลูกโป่งโอ่งขันกะลาแก้วตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ ต่อไปเป็นเกมใหม่นะคะ ตบมือห้าครั้ง สองสามสี่ห้า ตบให้ดังกว่านี้ หนึ่ง สอง สามสี่ห้า ตบใหม่อีกที ขออีกทีดังดัง หัวเราะห้าครั้ง ฮ่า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  หัวเราะได้หัวเราะให้ดังกว่านี้ ฮ่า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  หัวเราะใหม่อีกที ขออีกทีดังดัง หัวเราะดังกว่านี้ ขอใหม่อีกที ขออีกทีดังดัง ตบมือให้ตัวเองนะคะ ค่ะ คะแนนออกมาแล้วนะคะ ค่ะ อาจากจากการทำประชาคมในครั้งนี้นะคะ จึงเกิดเป็นโครงการในครั้งนี้ขึ้นค่ะ
สรุปการทำประชาคมในชุมชนพี่น้องประชาชนสนใจแก้ปัญหาโรคความดันโลหิตสูงก่อนนะครับ ต่อมาก็จะเป็นโรคเบาหวานนะครับ
เก้า พี่น้องเราที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับ
หลังจากเสร็จจากการทำประชาคมในชุมชนเสร็จแล้วครับ ต่อไปเราก็เข้าสู่พิธีการเปิดโครงการชุมชนสัมพันธ์ ร่วมป้องกันโรคระบบหัวใจและหลอดเลือดนะครับ วันนี้ก็ได้รับเกียรติจากดรวุฒิชัยวังพรมรองนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองไร่ขิงมาเป็นประธานในพิธีเปิดในวันนี้นะครับ
ก็จะบอกว่าทั้งหมดทำความเคารพ เสร็จแล้วท่านประธานก็จะเดินขึ้นไปสู่บนพิธี เมื่อประธานนั่ง ผู้เข้าร่วมก็นั่งนะครับประมาณนี้นะครับคร่าวๆครับขอบคุณครับ
นายกเทศมนตรีเมืองไร่ขิง ดรวุฒิชัยวังพรม จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยค่ะ ขอเรียนเชิญทุกท่านยืนขึ้นค่ะ
ความเคารพ เชิญท่านประธานครับเชิญท่านประธาน
เชิญทุกท่านนั่งได้ค่ะ ค่ะลำดับต่อไป
ปีเมืองไร่ขิง เลขานายกเทศบาลเมืองไร่ขิง คณะกรรมการชุมชนศรีเสถียรรุ่นเก้าและคลองบางเท้าศรีเสถียรรุ่นหก อาสาสมัครสาธารณสุข อาจารย์นิเทศ เพื่อนนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยคริสเตียนทุกคน และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน กระผมนายชยกรบนเรือน ตัวแทนนักศึกษาพยาบาลศาสตร์ชั้นปีที่สี่จากมหาวิทยาลัยคริสเตียน ในนามของประธานจัดโครงการ ขอขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูง ที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิด โครงการชุมชนสัมพันธ์ร่วมป้องกันระบบโรคหัวใจและหลอดเลือด ด้วยนักศึกษาหลักสูตรพยาบาลศาสตร์นะครับ บัณฑิต กลุ่มการพยาบาลชุมชนได้ฝึกภาคปฏิบัติการพยาบาลเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อประเมินศักยภาพชุมชน วิเคราะห์ปัญหาสุขภาพ ณ บัดนี้กะลงสำรวจพื้นที่ทั้งสองชุมชนได้สำเร็จ พบเพศหญิงนะครับมากกว่าเพศชายนะครับ และพบมากเป็นผู้สูงอายุนะครับ โดยพบโรคความดันโลหิตสูง โรคเบาหวาน โรคไขมันในเลือดสูง โรคหัวใจ โรคหอบหืด และโรคอื่นๆ และนำข้อสรุปจากการทำประชาคม ทั้งสองชุมชนพบว่าประชาชนมีส่วนร่วมในการตัดสินใจเลือกจัดการปัญหาโรคความดันโลหิตสูง เป็นอันดับแรก ทั้งนี้ดอกเตอร์วุฒิชัยวังพรหม รองนายกเทศบาลเมืองไร่ขิง ได้ให้เกียรติเป็นประธานนะครับ กล่าวเปิดโครงการครับ ขอกราบเรียนเชิญครับท่านครับ
ครับเรียนท่าน ประธานสภาเทศบาลเมืองไร่ขิง นะครับท่านวินัยชนประชา ท่านประธานคณะกรรมการ รุ่นเก้านะครับท่านประธานอบเชย ท่านประธานคณะกรรมการ รุ่นหกนะครับท่านประธานตู่ ท่าน อาจารย์ คณาจารย์คณะ นักศึกษาจากมหาวิทยาลัยคริสเตียน รวมไปถึงอสม ของตำบลไร่ขิงทุกท่าน และแขกท่านผู้มีเกียรติพี่น้องประชาชนของศรีเสถียรรุ่นหกและรุ่นเก้าครับที่เคารพรวมไปถึงบ้านใกล้เรือนเคียงที่เข้ามาร่วมในกิจกรรมวันนี้ นะครับวันนี้ผมได้รับมอบหมายจากท่าน นายกเทศมนตรีเมืองไร่ขิงท่านนายกจำรัสตั้งตระกูลธรรมได้มอบหมายให้มาเป็นประธานในพิธีเปิดในวันนี้ท่านติดภารกิจด่วน นะครับก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติและก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานเท้าศรีเสถียรรุ่นหกและศรีเสถียรรุ่นเก้า ในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ที่ผ่านมานะครับโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อประเมินศักยภาพของชุมชน วิเคราะห์ปัญหาสุขภาพ นะครับ บัดนี้ในการลงสำรวจพื้นที่ทั้งสองชุมชนได้สำเร็จเสร็จสิ้นลงแล้วนะครับ ข้อมูลนะครับมาเข้าในที่ประชุมประชาคมในวันนี้ผลของการประชุมประชาคมประชาชนคณะผู้จัดทำโครงการว่าหากการแก้ปัญหาเรื่องความดันโลหิตสูงอย่างเดียวโรคที่ตามมาไม่หลีกหนีจากโรคเบาหวานโรคไขมันในเลือดสูงเพราะว่าโรคดังกล่าวล้วนมาจากเส้นเลือดเดียวกันหากดูแลไม่ครอบคลุมส่งผล ให้เกิดภาวะแทรกซ้อนและเป็นโรคหัวใจและโรคหลอดเลือดตามมาเป็นไปได้ นะครับทางนี้ในการฝึกปฏิบัติการครั้งนี้ก็สำเร็จลุล่วงตามโดยความสะดวกให้กับคณะศึกษา นะครับวันนี้ก็ถือว่า เป็นกิจกรรมที่ดีมาก นะครับแล้วก็ท้องถิ่นเองก็อยากจะให้ทุกๆชุมชนทำแบบนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในการทำกิจกรรมอย่างนี้การมีส่วนร่วมของภาคประชาชนเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่สุดเลยต่อให้มีคณะนักศึกษาจากสถาบันไหนก็แล้วแต่นะครับลงพื้นที่ทำงานวิจัยหรือว่าทำประชาคมงานใดๆก็แล้วแต่ถ้าไม่มีผู้เข้าร่วมโครงการไม่มีพี่น้องประชาชนไม่มีคนในชุมชนไม่มี พูดง่ายๆว่าชุมชนเนี่ยเป็นหลักเป็นแกนหลักในการที่จะทำให้ทุกๆโครงการเนี่ยสำเร็จตามวัตถุประสงค์แล้วก็จะมีผลวิจัยที่ออกมาอย่างชัดเจนนะครับแผนงานนี้ปรากฏว่าพวกเรานั่งๆรอตรวจกันอยู่อย่างเงี้ยก็พบผู้ป่วยฉุกเฉิน แบบเฉียบพลันกระทันหันขึ้นมานะครับผลตรวจออกมาไขมันในเลือดสูงเป็นพันอย่างเงี้ยครับมันจะมีชีวิตอยู่ได้ไหมครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับพวกเราเนี่ยที่นั่งๆกันอยู่เนี่ยคิดว่าตนเนี่ยแข็งแรงดีไม่มีใครเคยตรวจ โรคความดันโลหิตเนี่ยอีกหนึ่งครั้งสำหรับคณะผู้จัดทำโครงการชุมชนสัมพันธ์ร่วมป้องกันโรคระบบหลอดเลือดและหัวใจนะครับหลอดเลือดและขอบคุณผู้เข้าร่วมโครงการทุกท่านนะครับที่ได้เสียสละเวลาอันมีค่านะครับมาร่วมกันในโครงการครั้งนี้ขอให้การทำกิจกรรมในครั้งนี้นะครับสำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกับผมขอเปิดการประชุมประชาคมณบัดนี้ครับขอบคุณครับ
ลำดับต่อไปนะคะเอ่อเรียนเชิญท่านประธานในพิธีและคณะนะคะ ร่วมกันตัดริบบิ้นค่ะ ค่ะรบกวน
ออก YouTube นะครับ เพราะว่าเอกเอกมิวสิกนะครับมาออก YouTube ครับ
นักศึกษายืนด้านหลังและด้านล่างได้เลยนะคะ
กล้องหมดไหมทางนั้นกล้องหมดไหม
พร้อมไหมคะ พร้อมไหมคะ กล้องพร้อมนะคะ
ระวังป้าน้อยท่านประธานครับ
ช่วยกันครับ
อ่าท่านอย่าเพิ่งตัดนะคะสักครู่นะคะ
มองกล้องนะครับ
ตัดเลยค่ะ
ตัดเลยนะครับ เรียบร้อยครับ
ค่ะ
เรียนเชิญ เรียนเชิญถ่ายรูปด้วยกันอีกสักสองสามรูปนะคะ ถ่ายข้าง ขึ้นกล้องขึ้นบนเวทีได้เลยค่ะ
หันมาทางนี้เหรอ
นักศึกษาถ่ายภาพได้เลยค่ะ นักศึกษานั่งข้างล่างนะคะ กล้องกล้องเห็นไหมคะกล้องเห็นไหมคะ
ลองยายคนนั้นทำนะยายคนนั้นกดไลค์
อ่าพร้อมนะคะ mini heart ค่ะ
มามามาเลยอ่ะเข้าไปเข้าไปไม่เป็นไร สามสี่รูปแล้วต่อกัน
ตากล้องรับให้ด้วยนะคะ
หนึ่งสองสาม
เอกมิวสิกเต็มอยู่แล้วไม่เป็นไรครับ
สองนิ้วค่ะ
สองนิ้ว
สองนิ้วนะสองนิ้วไงเนาะเนี่ย
หนึ่งสองสาม
นิ้วเดียว นิ้วเดียว
เยี่ยมค่ะเยี่ยมค่ะเยี่ยม
หนึ่งสองสามอ่ะ mini heart ค่ะ หนึ่งสองสาม
มีอย่างนี้ด้วยไหม big heart ด้วยไหม
ชายโยหน่อย ชายโยไหมชายโยไหม พวกเรากำลังสบายจะตบมือพัก หากพวกเรากำลังสบายจะตบมือพัก หากพวกเรากำลังมีสุขหมดเรื่องทุกข์ใดๆทุกสิ่งมัวบ่มีอะไรกันเราจนตบมือพัก พอกันหรือยังคะ
ณที่ตรงนี้มีใครเป็นคนอีสานไหมคะ มีคนอีสานบ้านเราด้วยนะคะ การแสดงชุดนี้นะคะ เรา นำเสนอออกมานะคะ เป็นการรำในจังหวะที่สนุกนะคะ ให้เห็นถึงความสนุกสนานของจังหวะดนตรีนะคะ แต่ก็มีความอ่อนหวานอ่อนช้อยจาก การรำนะคะ พวกเรานะคะได้ตั้งใจทำโชว์นี้นะคะ เพื่อให้คุณพ่อคุณแม่ทั้งสองชุมชนได้รับชมนะคะ เป็นการต้อนรับทุกท่านนะคะที่เข้ามาร่วมโครงการของเราค่ะ พร้อมรับชมกันไหมคะ พร้อมไหมคะ การแสดงโชว์ออนซอนอีสานได้ไหมคะ ขอเสียงปรบมือค่ะ คุณพ่อคุณแม่ท่านใดสนใจรำกับนักศึกษาเชิญด้านหน้าได้นะ
คุณพ่อคุณแม่คนไหน อยากรำมาข้างหน้าได้เลยนะคะ พี่ตั๊กคะ พี่ตั๊กคะ เดี๋ยวมามาได้เลยนะคะ
ยิ่งเป็นบุญประจำปี อีสานมีความสนุกเหลือ
เสียงปรบมือดังล้นหลามมากเลยนะคะ
สนุกไหมคะ
หลังจากชมการแสดงของน้องๆนักศึกษาพยาบาล จากมหาลัยคริสเตียนจบแล้วครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาจะเดินทางกลับแล้วครับ เพราะจะต้องไปงานอื่นต่อครับ
ไปไกลนะทุกคนพิมพ์ว่าสาร ลดหวานลดมันลดเค็มจัดๆนะครับ
ก่อนจะกลับก็เดินไปบอก
สามารถทำให้เกิดโรคพวกนี้ได้เลยนะครับเพราะว่า
คุณหมอแล้วก็ คณะกรรมการ พี่น้องอสมขอตัวกลับก่อนนะครับ
มันก็เหมือนเลือดเรานะค่าเลือดปกติ พอไปกินเกินโซเดียม
ส่วนน้องๆนักศึกษาพยาบาลศาสตร์จากมหาลัยคริสเตียนนะครับ
ค่ามันก็สูง แต่ว่า
ก็จะให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนในชุมชนศรีเสถียรรุ่นหกและรุ่นเก้าต่อนะครับ
ครับผม ก็สาเหตุนอกจากการกินแล้วเนี่ยก็มีการนอนนะครับ
เกี่ยวกับปัญหา อาการของโรคความดันโลหิตสูง
ความเครียดนะครับ อายุด้วยนะครับแล้วก็น้ำหนักด้วย
และโรคเบาหวานนะครับ
หลายใจแล้วคะ หนูมีสองชุมชนตอนนี้ถ้ากรรมการชุมชนอยู่อยู่อยู่สายสายห้าแต่นี่อสม ชุมชนอยู่อยู่คนหลายใจ
รู้ไปแล้วนะครับ
เชิญมาถ่ายด้วย
อยากสอบถามว่าใครตอบได้นะครับ เตรียมยก มือนะครับ ถ้าตอบได้เรามีของรางวัลให้เลย ทีนี้ของรางวัลเราเป็นอะไรดีครับ ชิ้นแรก อ่า เดี๋ยวท่านแรกที่ตอบเราจะให้เลือกเลยนะครับ ว่าจะเลือกชิ้นชิ้นอ่าชิ้นไหน ไปแล้วอันนี้ไปหมดแล้วนะฮะ
เดี๋ยวเป็นงาน เดี๋ยวไม่ทันใส่บาตรเขาอีก ครับ
นะครับ ท่านอาจารย์สุจิตรานะครับ ที่อยู่กับคุณแม่
ครับผม
นะครับนี่ตรงนี้นะครับ
ครับผมครับ
ครับ
ครับเป็นยังไงบ้างครับ หลังจากเอกมิวสิคคอมพาท่านผู้ชมมาร่วมกิจกรรม โครงการชุมชนสัมพันธ์ ร่วมป้องกันโรคระบบหัวใจและหลอดเลือดครับ เห็นบรรยากาศพี่น้องในชุมชนให้ความร่วมมือกับน้องๆนักศึกษาพยาบาลก็ชื่นใจนะครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เอกมิวสิคคอมได้ทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงงานที่สองแล้วนะครับ งานทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่ญาติผู้ล่วงลับนะครับ